โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ดิฉันจะมารีวิว skin ของบาร์เทนเดอร์ skin นี้กันนะคะ skin วันฮาโลวีนนะคะ วัน นี้ก็จะเป็นวันฮาโลวีนด้วยนะคะ ดิฉันก็จะเลยมารีวิว skin ของ บาร์เทนเดอร์นะคะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะเล่นบาร์เทนเดอร์เป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะทุกคน งั้นเราก็ มา เริ่มเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ใน เกมกันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา เล่น นะคะใน map หมู่บ้านริมทะเลสาบนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะว่าดิฉันจะ รอดหรือไม่รอดนะคะ ตานี้โอเคค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะกดเลยค่ะ โอเคค่ะ รอกดนะคะ รอเพื่อนกดนะคะ Hunter ยังไม่กดนะคะ กดหน่อยค่ะ เร็วๆค่ะ หนูอยากเล่นแล้วนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็เข้ามาอยู่ในหน้าโหลดเข้าเกมแล้วนะ เข้า map แล้วนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าตานี้ดิฉันจะรอดหรือไม่รอด หรือจะตุยเย่เหมือนตาอื่นๆนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคน ถ้าทุกคนเป็นกำลังใจอาจจะชนะก็ได้นะคะทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ โอเคค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map หมู่บ้านริมทะเลสาบแล้วนะคะ อาจจะกระตุกหรือแหลกอะไรก็ไม่เป็นไรเนาะ พอเล่นได้อยู่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็หาเครื่องปั่นไฟนะคะ ปั่นไฟค่ะ skin นี้สวยนะคะ สวยนะ แล้วเหมือน มันคงไม่เหมือนกับ skin ใน skin หนึ่งเนาะ ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนเลยสักนิดนะคะ โอเคค่ะ ทุกคน ระหว่างนี้เราก็ รอปั่นไฟนะคะ อุ๊ยตายนะ เกือบค่ะ เกือบพลาดนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ คุณนักโทษก็เชื่อมไฟกับเครื่องดิฉัน แล้วก็ช่วยฉันปั่นอยู่นะคะ ตอนนี้ดิฉันก็มีหน้าที่ปั่นไฟนะคะ โอเคค่ะ Hunter เป็นใครนะคะ ตานี้ Hunter เป็นใครคะ ไม่เห็นเลยอะ โอเคค่ะ ปั่นไฟค่ะ ปั่นไฟยาวๆค่ะ ไม่ได้ลากพ่อมาใช่ไหมคะ คุณแดนเซอร์ โอเคค่ะ ไม่ได้ลาก งั้นก็มาปั่นช่วยกันค่ะ ให้มันเสร็จๆไวๆนะคะ โอเคค่ะ ปั่นไฟค่ะ ปั่นไฟนะคะ Dancer map นี้มี Hunter ไหมอะแก ฉันก็ไม่รู้นะ เพราะฉันก็ยังไม่เห็น Hunter เลยหรอ อุ๊ย ไม่เห็น Hunter เลยอะโอเคค่ะ อาจจะ lag ๆหน่อยๆนะคะ ไม่หน่อยละค่ะ หนักเลยเนาะ เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตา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 ย โอเคค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ โอเคค่ะ ปั่นไฟต่อค่ะ ปั่นไฟต่อนะคะ โอเคค่ะ โอ๊ย เกือบพลาดค่ะ โอเคค่ะ อุ๊ยตายเกือบกด skill check พลาดนะคะ โอเคค่ะ ปั่นไฟยาวๆค่ะ โอเคค่ะ Hunter เป็นใครอ่ะ ไม่ได้เห็น ไม่ได้ดูเลยค่ะ แต่ตอนนี้คุณบุรุษไปรษณีย์ถูกตีไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ อุ๊ยตาย เกือบพลาดค่ะ Hunter คือใครอ่ะ ทำไมตานี้เงียบจังเลยอ่ะ มี Hunter ไหมคะ มี Hunter ใน map ไหมอ่ะ โอเคค่ะ คงไม่มีหรอกเนาะโอเคค่ะ โอเคค่ะ ปั่นไฟค่ะ โอเคค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะ ดิฉันก็ปั่นเครื่องนะคะ ปั่นต่อค่ะ โอเคค่ะ ว้าย อุ๊ยตาย อุ๊ยขอโทษค่ะเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยว่าเป็นเครื่องสุดท้าย ลืมเลย ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ คงไม่ตายหรอกเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ไปหาเปิดประตูแล้วออกกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ มา วิ่งมาเลยค่ะ วิ่งมา โอเคค่ะ ว้าย หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ตั้งใจนะ หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่ได้ดูจริงๆ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ฉันว่าฉันสามารถไป ต้องพยายามแอบไปช่วยเพื่อนดูไหมอะแก อุ๊ย อุ๊ย พี่เขามาทางนี้อะแก แก พี่คะ พี่บุรุษไปรษณีย์หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ พี่ขาวดำเขามาไล่หนูแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็รอด 3 คนนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you again tomorrow. บายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ กดติดตามเราหน่อยนะ ไปละ